This water down and go.
Yeah. โอ้ น้ำจะไม่ไหล เยอะจริงๆ Too much water. สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนเบิ่งหน้าบ้านยายเพ็ญฝนฝนตกแห้งติดต่อกันสองมื้อน้ำหลายเอาคุณทิมก็เลยชวนยายเพ็ญออกมาย่างเบิ่งเขาเบิ่งน้ำว่าซั่นว่าพุ่นน่ะน้ำเต็มอยู่ ตกสองเทีย น้ำเต็มให้หน้าเลย ทุกคนเบิ่งอืมเยอะมากพุ่นน่ะ อันนี้คือข้างบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะน้ำเยอะจริงๆ Too much water เนาะ
Yeah.
อืม หลายจนเพิ่นได้สูบออก
I'm looking have fish or not.
Yeah. มีปลาหรือเปล่าว่าซั่นว่า <laughs> อุ้ย have shell มีหอย
Huh?
Shell look that black yeah that
Yeah, moving, yeah.
หอยหอยหอยเออนะเพิ่นสูบน้ำออกเนาะค่ะเนาะสูบน้ำออก น้ำหลายๆกันได้สูบออก โอ้ยบอนนี่ก็เต็มหม้อกอกเลยน้ำพัก
Oh yeah.
เยอะจริงๆจ้ะ
Small fish
คุณนะให้นี่ก็พอให้นี่ จากที่บ่มีน้ำเลย ตกสองเทียทุกคน อืม
Only uh,
คืนนี่เอาอยู่หมดคืนเลย
one cloud, one.
ย่าคุณนะเต็มอยู่น้ำเพิ่นโอ้เยอะจริงๆเยอะจริงๆ หลายคักหลายแน่ มาเบิ่งนาเจ้าของ มาเบิ่งมื้อนั่นยายเพ็ญก็ว่ามีน้ำหลายเลยเด้ มันตกอีกเนาะขนมมันตกแห้ง อ่ะ อืมทุกคนเบิ่ง ไหลเหลี่ยมสิท่วมเขาเลยเด้อนี่ ไปจังไดเนาะบัดนี้เนาะอย่าเพิ่งมาอีกเด้อฝน เต็มอยู่ ว้าวหันนี้ โอ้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  too much water ป้าดมันสิท่วมเขาท่วมน้ำเลยทุกคนเบิ่ง จะถุงพลาสติกอีหยังมันเต็มเลยทีนี้ ท่วมเขาแล้ว เยอะจริงๆ โอ้ my god too much water
Yes, I'm sure soon have fish.
ฉันคิดว่ามีปลา have fish already หันนี้ มันมีปลาอยู่แล้วนี่บวนยุบยุบยุบอยู่นี่มือนั่นก็เห็ดแลนเนาะค่ะเนาะดูนะ fish เนี่ย see have fish already
Yeah.
เออ มีปลา คนมีปลาหลาย คุณน่ะ คุณ see look โอ้ but small fish
Mm-hmm. Well, it'll get big.
อืม ทุกคนน้ำท่วมเขา น้ำท่วมเขายายเพชรแล้ว โอ้ย จังไรเนาะบัดอย่ามาอีกเด้อฝน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมาอีกเด้อเบรกซะก่อน ตายตายตาย คุณ คักแน่ น้ำไหลเป็นตะใส่มองคืออย่างนี้ <laughs> น้ำไหลแห้ง ทุมัดเนาะ
Mm-hmm.
ท่วมเขาแล้ว Can you take uh, this come upstairs honey tree อืม เอาขึ้นมาพ่อใหญ่เออ เข้าเจ้าอั่น มักง่ายค่ะทุกคน อืม ทิ้งขยะข้างถอกข้างทางเนาะค่ะเนาะมันก็ปลิวมาเนาะ ทิ้งขยะข้างทาง
Sun's hot.
โอ้ยน้ำ
It's supposed to have rain three o'clock.
อู้ too much fish เด้ฮะนี่
Mm-hmm.
ปลาหลายได้นี่ทุกคน บนยุบยุบยุบอยู่ปลาหลายแห้ง พุ่นน่ะ ลุก ลุก
Mm.
ปลาหลาย
It's deep.
แต่ว่ามันเป็น
I'm sure half net.
มัน มันเป็นปลา ตัวบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะนี่อีกจักหน้อยนี่คักเลยเด้อนี่ยายเพ็ญมานี่จังไรก็อย่าเพึ่งมาอีกเด้อฝนทุกคนมาอีกแย่เลยนะยายเพ็ญท่วมหมดแท้
Wow. I get water from Macro.
เออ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  โอ้ยเบิ่งเบิ่งบ่อปลายายเพ็ญน้ำมันลวดเลยน้ำมันลวดให้นั่นเนาะค่ะเนาะมันท่วมเลยเด้นี่ตาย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 อย่าอย่ามาอีกเด้อเบรกซะก่อนเนาะค่ะเนาะบ่ได้กินข้าวแท้อืมคันมาอีกบ่ได้กินข้าวแท้นี่มันสิท่วมข้าวลงไปนี่ยายเพ็ญว่าเป็นเม็ดพอเลยนี่
It's just, just
maybe about one เม็ด
Is gonna be okay or?
maybe about one เม็ดเนาะ don't know have to ask แม่ตายตาย
Oh,
โอ้
no,
น้ำ ท่วม
no place to put water.
เออน้ำท่วมเขาท่วมน้ำอืมอืมเพิ่นดำไว้กำลังงามเด้นี่เขาเพิ่นดำเมื่อกี้นี่เองนี่งามล่ะป้าดมันจะได้นอนนี่เนาะทุกคนเบิ่งอย่าเป็นย่านฝนมาอีกบ่แม่นหยังเด้มันหลายแล้วน้ำนี่มื้อนั้นก็ยังว่ามันโอเคอยู่เนาะค่ะเนาะว่ามันพอดีพองามแล้วโอ้ยมามาเมื่อคืนนี่คักแน่อีหลีน้ำทั้งอื่นก็สิไหลมาเนาะนายายเพ็ญเป็นนาคุมจังยายเพ็ญเคยเว้านั่นน่ะค่ะมันเป็นนาคุมนี่สิจังไดเนาะบาดนี้
Hmm. Yeah, 'cause that water and, and mackerel water same now.
เออ เออเออ
So any fish in mackerel,
ไปย่างพอยังแย่แย่แย่ให้เนาะ
yeah, anyone there come up.
อืมเลาะเขาเลาะน้ำก็บ่ค่อย happy เด้ค่ะทุกคนนี่น้าแปลงนี่มันมันเป็นนาคุม มันเป็นนาจังไดล่ะฝนดีนี่คือฝนดีแห้งบ่ได้ค่ะทุกคนต้องพอดีพองามโอเคอยู่นี่หน้าแปลงนี่คันฝนดีแห้งนี่แย่เลยว้ายไม่มี fish เอาเอา not look look that look that what's that อู้แม่นี่หยังปลาลูกคอกบ่ว้าว this small fish I think
No, I think it was small cove.
บ้วนยุบยุบยุบเมื่อกี้นี่ก็ปลาลูกคอกนี่คุณ fish small fish really you not see คุณจิม เมื่อกี้นี่ปลาลูกคอกเต็มอยู่ ปลาทุกคนปลาหลาย too much fish เดี๋ยวหันนี่ really look
Yeah.
ทุกคนปลาปลากำลังเริ่มหลายเลย อืมคุณ ปลามันกำลังว่างว่างไข่ มันเป็นพอน้ำเนาะค่ะเนาะ มันจะออกจากบ่อบ่อพุ่นแหละเพราะว่าน้ำมันลวดเลย บ่อปลาจากของนี่ล่ะ น้ำมันลวดเลย อืม ถ้ามีมองได้กินแล้วเลยนี่ เบิ้งเขากำสิทุกคนเบิ้ง น้ำจะจะถ่วมเขากำบางหมอง too much อืม too much water really พุ่นให้พุ่นน้ำท่วม น้ำน้ำท่วมให้นั่น ให้ ให้สางเนาะคนเนาะให้บ่อป่า โอ้ย มาทักมาทายเลยค่ะเด้อบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้า หน้าไก่บ้าน หน้าติดบ้านนี่ล่ะ คุณทีมส่วนออกมาเบิ่งว่าสันว่า กันแท้นี่ยังบ่ได้เลยพ่อใหญ่ This cannot walk มันลวดเลยตอนนี้ลูก
Oh, no, to, no.
เออ น้ำลวดกันแท้เลยหาหากัน อืม น้ำจะได้จังถ่วมเขาคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ พุ่น บ่พุ่น น้ำก็ลวดเลย พุ่น เต็มอยู่ เยอะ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  โอ้ย บ่อนี่ก็เต็มอยู่ น้ำ แต่ว่ามันเหลืองเนาะก่อนเนาะ น้ำไหลแห้ง อย่ามาอีกเด้อฝน มา มาแบบนี้บ่ไหว บ่ได้กินข้าว คลิปนี้ <laughs> ทึกเบิ่งเขาทึกจมไปนำทุกคนยายเพ็ญ เนื่องจากว่า น้ำมันหลายโพดเนาะก่อนเนาะเบิ่งแน่นี่ อันก็หลายลวดขึ้นมาเลยนี่บ่อนี่ ลวดเลยคุณ น้ำเต็มอยู่ คุณท่วมหมดเลย ซุ้มที่สาม ไว้ เนาะขอเนาะหมองที่ว่าน้ำท่วม แม่จะเพ่นสามใบ ท่วมเต็มเลย อืม คนเบิ่งน้ำท่วมเขา คักแน่โอ้ย เสียหายหลายเด้อบัดนี้เนาะ มันเป็นหน้าคุมมันเป่งไปทางไหนเป่งยากสำนายายเพ็ญมองนี่ เป่งยาก พุ่น ท่วมหมดเลย ท่วมหมดเลย หน้าคนอื่นก็สิพอดีอยู่ดอก แต่ว่าหน้ายายเพ็ญมันมันเป็นหน้าคุมแห้งมันก็ท่วมที่ละบัดมันบ่มันบ่พอดี เนาะค่ะเนาะ ให้นี่บ่มีปัญหานี่ ให้นี่ ไม่มีปัญหา ให้กล้าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเขากำนี่ มันสูงแน่แต่ว่านี่สองให้นี่ หนักมากเลย ให้ที่จะเป็นจมยางมากก็ยังว่า เอ่อห้าสิบห้าสิบเนาะค่ะเนาะมันมีโพเนี่ยอยู่แต่ว่านี่มันท่วมค่ะอีหลีนี่ ทุกคนมันมีแต่น้ำขาวภาพเลยเพิ่ง เฮ็ดจังใดนี่ ปุ๋ยก็ใส่เรียบร้อยแล้วเอ้ยเขากำลังเริ่มสิงามเขียวให้ อืม เฮ็ดยาก เฮ็ดหน้านี่ บ่แม่นเฮ็ดง่ายเด้ค่ะทุกคนชาวนานี่ ยากลำบากอีหลีเด้ ฝนมาแห้งๆตกคักกระท่วมก็เสียหายเนาะค่ะเนาะ ปีนี้อุปสรรคตะเริ่มบ้านเขาพุ่นละนี่ กูทิมคือสิไปพุ่น ไปเบิ่งควายเถอะนี่ ไปฟังน้องพุ่น โอ้ย ไม่สบายใจเลย เห็นเขาเห็นน้ำแบบนี้แล้ว บ่สบายใจเลยทุกคน หน้าบ้าน หน้าบ้านนี่เป็นหน้าที่ที่ได้กินข้าวกินน้ำมันสิแมนแนวบ่นี่ปีนี้ อืม แย่จังเลย ท่วม ก็ท่วมฤดูนี่ก็เน่าได้เลยนี่ อาจทำให้เน่าได้นี่ เขากำลังเริ่มงามใส่ปุ๋ยเนาะขอเนาะ สภาพนี่เลยทุกคนเบิ่งเอา จะได้เกี่ยวบ่ปีนี้หน้านี่หน้าบานนี่ ฝนดีจริงๆ ตกมาแห้งๆสองมือแล้วว่าเป็นแบบนี้เลยสภาพ หน้าคนอื่นเขาบ่ท่วมดอกโอ้เขากำลังเขียวเขาได้น้ำ เขาก็พอดีละเขากำลังเริ่มสิใส่ปุ๋ยกันละ แต่หน้าเจ้าของมันบ่แม่นติแล้ว <laughs> เนาะขอเนาะ มันเป็นหน้ากลุ่ม มาทักมาทายเลยค่ะเริ่มมาจมให้ฟังพร้อม จ่มให้ดินฟ้าอากาศ อืม จ่มแต่แต่พุ่น แต่หว่านข้าวหว่านน้ำพุ่นละ มาคักมาแหน่ไหลกับหว่านข้าวหว่านน้ำบ่ได้ เนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญคืออยู่ฟังคุณเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ก็ให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะคุณทิม ทั้งคุณ